หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับไฮโซบ้านนาแล้วเด้อจ้า กับปะไปเลาะ พี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวเปียกพี่ ได้ข้าวเปียกมากินจ้าพี่น้อง ข้าวเปียกแบบถาดใหญ่เลย มีกระดูกหมู มีเลือด แล้วก็มีลูกชิ้นใหญ่ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน น้ำเป็นตาซดมากเลย ป๊าด จะได้ข้อยสิกินเบิด มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน มาซุมกันเด้อ ตอนบ่าย อ้าว น่ากินบ่ เบิดนี่ให้ทายเด้อพี่น้อง จักบาท เพิ่นให้หลายมากเลย ข้าวเปียก กินไสก็บ่แซ่บเท่ากินอยู่บ้านเฮา หนองคายเด้อพี่น้อง อาหารหนองคายนี่ มีร้านที่เด็ดเยอะแยะ ช่วงนี้คนมาเที่ยวหลายๆ อยู่หนองคาย รถ คนมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคกัน ผู้ใดไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคนะจ๊ะพี่น้อง เล่าให้ฟังแหน่ เห็นบ่ ว้าว เนี่ยสิกินเบิด จะแซ่บแท้ว่า ซดก่อน นัว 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 สุดยอด พี่น้อง ลงมือแซ่บเลยจ้า ว้าว จะแซ่บคัก นัว โอ้ พี่น้อง ข้าวเปียก หรือว่าเขาเอิ้นก๋วยจั๊บญวนบ่ แม่นบ่ เพียกระดูกแบบแน่นๆ เลย ห้ามบอกค้างเขาต้องกินใส่สามี มาเด้อพี่น้อง มากินกัน แซ่บคัก เบิ่งว่าอมสิกินเบิดบ่ ความหิวบ่ปรานีไผ หยิบยากคัก นี่ ลูกชิ้นใหญ่ อย่า สุดยอด ว้าว กระดูก แฮนกระดูกก่อน แซ่บ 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 ได้หยังกิน ได้พากันได้หยังกินสวยเนาะพี่น้อง มากินนำกัน สุดยอด ออนซอนกระดูก กระดูกเพิ่นให้หลายๆ น้ำซุปกะนัวพี่น้อง อยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้ แซ่บๆ ข้าวเปียกหนองคายโคตรแซ่บเลย กินไสก็บ่สู้บ้านเฮาเด้ เพิ่นเฮ็ดเส้นเอง เส้นสดเลย เพิ่นให้หลายๆ เด้ จัดไปคำใหญ่เฮา ลุย <laughs> หนึ่ง สอง สาม ให้กระดูกกัน ข้าวเปียก เฮาต้องได้กินกับหางกระดูก กินอยู่ในป่าพี่น้อง เสียวสันหลังอยู่ ย้านงู อร่อย อร่อย มา ลูกชิ้น นัว นัว นัวครับ จัดต่อเลยพี่น้อง โอ้ กำลังแซ่บ เปลี่ยนมุมก่อน เปลี่ยนมุมก่อน นี่ อร่อย เปื่อยดี เพิ่นเฮ็ดเปื่อยดี อร่อย บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ลมเย็นๆ สิเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นว่า บ่เห็นหนาวจักเทื่อ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนว่าซั่น มา แกะคำยังไง ย่านกินบ่เบิดเด้ ลูกชิ้นก็ใหญ่ๆ อิ่มละ อิ่มละ โอ้ มื้อนี้เป็นไงกับเมนูข้าวเปียกเส้นเนาะ กับพี้ กระดูกแบบหลายๆ แล้วก็ลูกชิ้นบักใหญ่ ถาดบักเบิ่มเลยพี่น้อง ป๊าด กินบ่เบิดเลยมื้อนี้ รู้สึกอิ่มครับพี่น้อง กะเป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจปะไปเลาะเด้อจ้า ในยูทูบกับเฟซบุ๊ก แซ่บคักแซ่บแน่ จุกจุก หลายคักพี่น้อง กินบ่เบิด เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า คนที่เข้ามารับชมเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ จะเป็นเมนูหยัง รอติดตามจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย